สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ หนองปลาดุกชาแนลนะครับ ตอนนี้ขบวนธรรมดาที่สองหกหนึ่งนะครับ ต้นทาง กรุงเทพนะครับ ปลายทางหัวหินนะครับ กำลังจะลอด สะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยหัวรถจักรแน่นอนนะครับสำหรับขบวน สองหกหนึ่ง นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ถ้าวันธรรมดาก็จะเป็นดีเซลรางนะครับ ทำขบวนโดย Alstom นะครับ Alstom สี่สามศูนย์สามครับ โอ้โห ไม่เห็นนานนะครับ Alstom สี่สามศูนย์สามนะครับ นี่มีบมีตู้บชสมาด้วยนะครับ สาม สี่คันนะครับ Alstom นะครับ สี่สามศูนย์สาม นะครับ ไม่ได้เห็นบ่อยแล้วครับ วันนี้มาทำขบวน สองหกหนึ่ง นะครับ ต้นทาง กรุงเทพไปทางหัวหินนะครับ ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ